กรมอุตุประกาศเตือนพายุวิภา ฝนตกหนักถึงหนักมาก วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่อง พายุวิภา และฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทย ฉบับที่ 10 196/2568 ระบุว่า เมื่อเวลา 04 นาฬิกาของวันนี้ 22 กรกฎาคม 68 พายุโซนร้อนกำลังแรง วิภา บริเวณอ่าวตังเกี๋ย มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 50 กิโลเมตร ทางตะวันออกของประเทศเวียดนาม จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก มีดังนี้ วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์